คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ของสหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ครับเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นการพบกันระหว่างกระทิงดุชิคาโกบูครับเปิดบ้านยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทย ต้อนรับการเยือนของสะพานทอง Golden State Warrior โดยโค้ชของเจ้าบ้านครับชิคาโกบูยังคงเป็นบิลลี่โดโนแวนครับวันนี้จะได้ดวลกับยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ครับซึ่งเก้าอี้ร้อนๆหนาวๆอยู่นะฮะในเวลานี้ครับ ผลงานเกมล่าสุดของชิคาโกบูถือว่ายอดเยี่ยมครับชนะมา สาม เกมรวด โดยเกมล่าสุดสามารถเอาชนะทางด้านฮูสตันร็อกเก็ตครับทีมจรวดได้ฮะในช่วงต่อเวลาครับ ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบเก้า ผู้ทำสกอร์สูงสุดครับเป็นโคบี้ไว้ สามสิบ แต้ม สี่ รีบาวด์ แปด แอสซิสต์เสริมด้วยเทพบุตรเซกลาวิน ยี่สิบห้า แต้ม สิบสาม รีบาวด์เป็นดับเบิลดับเบิลครับ ส่วนแม่ทัพอย่างเดมาเดโรซานกดไป สิบเก้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สี่ แอสซิสต์ครับ สุดท้ายเป็นชิคาโกบูเจ้าบ้านเอาชนะร็อกเก็ตไปได้แบบสวยงามครับ ส่วนผลงานของสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์แพ้มา สอง เกมรวด เกมล่าสุดนะฮะเปิดบ้านพ่ายนกกระทงนิวออร์ลีนเพลิแคนไปคาบ้านขาดลอย หนึ่งร้อยห้า ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ครับ ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นโมเสสมุดดี้ครับ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สอง รีบาวด์เสริมด้วยเทรนส์แจ็กสันเดวิสครับ สิบเก้า แต้ม ห้า รีบาวด์ หนึ่ง แอสซิสต์และสตีเฟนเคอรีทำได้แค่ สิบห้า คะแนนเท่านั้นครับกับ หนึ่ง รีบาวด์และมี หก แอสซิสต์สุดท้ายสะพานทองโกลเด้นสเตทแพ้คาบ้านแบบน่าผิดหวังครับ ไปดูรายชื่อตัวจริงที่เป็นไปได้ในเกมนี้กันเลยดีกว่าครับพอยการ์ดฝั่งเจ้าบ้านครับชิคาโกบูครับส่งเจ้าหัวฟูโคบี้ไว้มาลงสนามเป็นตัวจริงวันนี้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีครับอย่างไรก็ตามชื่อชั้นก็คงต้องยกให้กับพี่แกงสตีเฟนเคอรี ชูติ้งการ์ดครับเจ้าบ้านชิคาโกบูใช้จอมเก่าอย่างอเล็กซ์คารูโซโดดเด่นเรื่องเกมรับครับจะได้ดวลกับดาวรุ่งอย่างเบรนเดนพอตซิมสกี้ครับตำแหน่งนี้ผมชอบคารูโซมากกว่า ไปที่ small forward ครับทางด้านเทพบุตรเซกลาวีนครับจะได้ดวลกับเครทอมสันช่วงนี้ออกทะเลครับ ฟอร์มล่าสุดก็ต้องบอกว่าเซกลาวินเหนือกว่าซะแล้วครับเราไปกันต่อที่ตำแหน่ง power forward แม่ทัพของชิคาโกบูครับเดมาเดโรซานจะได้ดวลกับดาวรุ่งนะฮะจอมอึดอย่างโจนาธานคูมินกานะฮะจอมดูดันครับตำแหน่งนี้อย่างไรก็ตามเดมาเดโรซานชั่วโมงบินถือว่าดีกว่ามาก เซนเตอร์คุมวงในครับนิโคล่าวูเซวิชจะได้ดวลกับเควอนลูนี่ครับที่คอย rebound ไว้กับทางด้านสะพานทองตำแหน่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตำแหน่งครับที่เจ้าบ้านชิคาโกดูดีกว่าสะพานทองครับ และรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านมีปัญหาแค่โทเร่เครกเท่านั้นตัวสำรองเจ็บส้นเท้าครับกลับมาได้หลังวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ส่วน Golden State Warriors ครับขาดผู้เล่นสำคัญถึง สี่ คนครับโมเสส มูดดี้ เดรมอน กรีน คริสพอลและแกรี่เพตันทูครับวันนี้จะไม่มีชื่อในสนามทั้งหมด และนี่ก็เป็นรายชื่อผู้เล่นตัวจริงที่จะลงมาดวลกันในควอเตอร์แรกครับเจ้าบ้านชิคาโกบูลครับ line-up นี้เป็นชุดใหญ่ไฟกระพริบประกอบไปด้วยโคบี้ไวท์อเล็กซ์คารูโซแซคลาวิน เดมาโดโรซาและนิโคลาวูเซวิชครับส่วนทางด้านสะพานทองทีมเยือนครับ Golden State Warriors ประกอบไปด้วยสตีเฟนเคอร์รีเบรนดอนพัสเซมสกี้เครทอมสันโจนาธานคูมินกาและเควอนลูนี่ เจ้าบ้านชิคาโกบูลรั้งอันดับ เก้า ในสายตะวันออกชนะ สิบแปด แพ้ ยี่สิบเอ็ด ส่วนทางด้านสะพานทอง Golden State Warriors ครับรั้งอันดับ สิบสอง ในสายตะวันตกชนะ สิบเจ็ด แพ้ไปถึง ยี่สิบ เกมครับ ทั้งสองทีม win rate ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีม เดมาโดโรซานฤดูกาลนี้ ยี่สิบสอง แต้มต่อเกมครับเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จะได้ดวลกับมหาเทพอย่างสตีเฟนเคอร์รีครับฤดูกาลนี้เริ่มแผ่วลงไปครับลดลงมาเหลือแค่ ยี่สิบหกจุดเจ็ด แต้มต่อเกมเปอร์เซ็นต์ field goal อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและทัศนะของจารย์เจในคู่นี้ครับเรียกว่าเป็นคู่เอกอีกหนึ่งคู่เช้าวันเสาร์ครับชิคาโกบูลกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีต้องมาเจอกับสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์ที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่แย่ครับแล้วก็มีปัญหาภายในทีมค่อนข้างมากครับตัวผู้เล่นเทียบตำแหน่งต่อตำแหน่งครับชิคาโกบูลไม่ได้เป็นรองสะพานทองเลยครับสะพานทองมีตัวดีแค่สตีเฟนเคอร์รีเท่านั้นครับเคลทอมสันยังพึ่งพาไม่ได้วันนี้ยังเชื่อมั่นเจ้าบ้านมากกว่าว่าจะสามารถชนะสะพานทองได้เกินสามแต้มครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถ add ไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไปด้วยนะครับขอบคุณครับ